การเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจ ให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยซึ่งสถานการณ์เหมือนกันมากเลย ในช่วงก่อนการรัฐประหารปี 2549 และปี 2557
กระซิบกระซาบมาบอกก็ยังมีพรรคพวกที่ไปมาหาสู่กันอยู่นะคะกระซิบมาบอกว่าเตรียมแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์
จริงเหรอฮะ
อันนี้เขาไม่รู้เชื่อไม่ได้เชื่อได้ไม่ได้เพราะอันนี้เป็นคำบอกเล่า
เป็นคำบอกเล่า อุ้ย
พูดตรงๆเขามาเล่าให้ฟังแบบนี้ จริงไม่จริงไม่รู้
คือเป็นเขตหมดเลย500คน
นี่คือยุทธศาสตร์ในการที่จะชนะก้าวไกลไงหนึ่งก็คือรวบรวมบ้านใหญ่
อ๋อ
จะอยู่ในพรรคโดยตรงหรือว่าจะหัวการ
อืม
แบ่งพื้นที่กัน
ฮะ
อันที่สองไม่มีปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจนะ
อื ม เพราะว่าพอเป็นเขตหมดเนี่ย มันก็จะส่งผลกับการวางกลยุทธ์ในการหาเสียงเหมือนกัน
ก
มากเลยแหละ
ระแสจะช่วยไม่ได้กระสุนจะมาเป็นเรื่องหลัก
อ๋อหรือ
กระแสช่วยได้น้อยในเขตเมืองอย่างกรุงเทพอย่างเมืองใหญ่
อ่า ครับ
แต่ว่าในเขตชนบทกระสุนจะทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม
ได้ค่ะ
ที่จะขอใช้เวลาเพียงสักครู่หนึ่ง ทหารเรามีอุดมการณ์ครับในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เรามีอุดมการณ์ว่ายอมเสียสละทุกสิ่งแม้ชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อพิทักษ์รักษาและดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสตร์ราชบัลลังก์ และยึดมั่นในระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยึดมั่นและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในคุณธรรมทั้ง4ประการ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะคุณธรรมประการที่4ก็คือการรู้จักละวางความชั่ว ความทุจริต และรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง ปฏิบัติภาระหน้าที่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีคุณธรรมและยึดมั่นในสัจจะ บนพื้นฐานของความถูกต้อง ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมประกอบด้วยความจงรักภักดีต่อผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน เราร่วมทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายและจะไม่ทอดทิ้งกัน
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวผม
หมายถึงลุงป้อมเหรอคะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
ทักษิณคือพอโปรยออกมาแบบนี้ถึงบ้านในป่าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหมือนจะส่งสัญญาณอะไรถึงให้คนบ้านในป่าว่าเขาจะต้อง
ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ๆก็พูดขึ้นมางั้น
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครเรื่องอยู่ในป่าผมไม่รู้
ก็มีทั้งสองลุงเลยอยู่
ฮะ
มีสองลุงเลยอยู่
ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลา
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่า พรรคเพื่อไทย กำลังจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับการแก้รัฐธรรมนูญที่ว่าเนี่ย นะฮะก็จะไปแก้ ให้มีการยกเลิกปาร์ตี้ลิสต์เพื่อจะสามารถเอาชนะก้าวไกลให้ได้ และก็จะสามารถที่จะซื้อเสียงได้เพิ่มมากขึ้น นะครับซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาในเศรษฐาทวีสินก็ออกมาปฏิเสธนะว่าไม่เป็นเรื่องจริง ในขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็บอกโอ้เอาเลยยกเลิกเลยฉันไม่กลัวมึง ในเชิงปรากฏการณ์เราเป็นประชาชนเห็นเหตุการณ์แบบนี้หุ้นส่วนเห็นไหมฮะ บ้านเมืองเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไร เรามีตัวแปรต้น ที่มีนักการเมืองพรรคการเมือง ที่ เรียกง่ายๆว่าธุรกิจการเมือง คือมีบริษัท พอมีบริษัทบริษัทก็ไปตั้งพรรคการเมือง สังเกตไหมฮะพรรคการเมืองต่างๆอยู่ภายในบริษัท สังเกตไหมฮะที่ตั้งพรรคการเมืองเนี่ยจะอยู่ภายในบริษัททั้งสิ้น จากนั้น พรรคการเมืองที่ควบคุมโดยบริษัท นะ แล้วก็มีนายทุนเจ้าสัวนายเล็กนายใหญ่บ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ย ก็จะไปซื้อบรรดาสส มาไว้ ในซุ้มในพรรคการเมืองของตนเอง ซื้อได้มาก ก็ได้เป็นรัฐบาล ซื้อได้น้อย ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต้องเอาผสมรวมกับ พรรคการเมืองอื่นๆพอเรามีโครงสร้างการปกครองลักษณะดังกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ตัวเองและพรรคพวกเห็นไหมเราเห็นชัดเจนเลย เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้มีปาร์ตี้ลิสต์เพื่อให้พรรคตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุด และจะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทำไมบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ ตลอด 92 ปีมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยไม่เคยมีการปกครองที่ดีที่สุดและการปกครองที่เหมาะสมที่สุด เพราะอะไร เพราะโครงสร้างการปกครอง ยังคงเป็นในรูปแบบของธุรกิจการเมือง ที่ มีคนไม่ถึง 1,000 คนสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ ข้าวยากหมากแพงสินค้าแพงอาหารแพงเกิดการรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะโครงสร้างการปกครองมันเอื้อประโยชน์ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อก่อน ทุจริตกันแค่เอารองเท้า ซื้อเสียงข้างหนึ่งบอกเลือกได้ เอาไปหนึ่งข้างถ้าเลือกฉันเดี๋ยวเลือกได้ เรียบร้อยก็จะเอามาอีกข้างให้นี่สมัยก่อนแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้ ซื้อเสียงกัน500 1,000บางบ้านซื้อกันเป็นหมื่น พอซื้อเสร็จ เข้ามาก็จำเป็นต้องโกงเพราะลงทุนไปแล้วก็ต้องเอาคืนโกงจากไหนภาษีของประชาชนถ้าไม่ต้องแปลกใจจะมีโครงการจำนำข้าวดิจิตอลวอลเล็ตนะครับขายข้าว10 ปีไม่ต้องกลัว ท่านจะเห็นแบบนี้ทุกวันจากนักการเมืองและพรรคการเมืองเพราะโครงสร้างการปกครองของเรา มันเอื้ออำนวยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเพราะแบ่งเป็น2ฝ่ายเราพยายามจะไปก๊อปปี้อังกฤษมาก๊อปปี้สหรัฐอเมริกามา แต่โครงสร้างดังกล่าวมันไม่เหมาะสมกับสันดานของนักการเมืองไทย ที่มุ่งหน้าจะทุจริตคอร์รัปชันเป็นสำคัญ เหตุการณ์สถานการณ์ตอนนี้มันกำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า failed state หรือรัฐที่ล้มเหลวไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองและ กระบวนการยุติธรรมกำลังเข้าสู่กระบวนการล้มเหลวเขาเรียกว่า failed state หรือรัฐที่ล้มเหลว ถ้าไปเทียบเหตุการณ์เหมือนปี 2549 ที่ปรากฏว่ามีสว อะไร สภาผัวสภาเมีย สภาเมียกลายเป็น สมาชิกวุฒิสภาสภาผัวกลายเป็นสสสุดท้าย 19 กันยายนพุทธศักราช 2549 20:09 น.โจโลเลิกยึดอำนาจ เห็นไหมฮะเห็นชัดเจนเลย เหตุการณ์ใกล้เคียงกัน ก็เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน แบบดาดดื่น คือจำนำข้าวจำได้ไหมฮะเนี่ยโทษกรรมสุดซอยจะนิรโทษกรรม112เหมือนปัจจุบันไหมฮะ เหมือนกันเลยแกะ และสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 16:30 น.หรือพบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคล เห็นชัดเจนนะฮะ นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ กำลังเข้าสู่กระบวนการ เชิงโครงสร้าง ที่เข้าสู่ failed state พอเข้าสู่ failed state เสร็จ มันกำลังเอื้อเข้าสู่การรัฐประหารบางคนบอกโอ๊ยไม่มีหรอกการรัฐประหารจะเกิดขึ้น ผมยกตัวอย่างให้ดูอ่ะสองเหตุการณ์ล่าสุดไม่ต้องพูดถึง 13 14 ครั้งที่ผ่านมาไอ้ ที่ผ่านมาปี 49 กับ 57 มันเหมือนกันกับแกะไหม 1นี่เท่าสุดซอยไหม2ทุจริตคอร์รัปชันไหมมีการล้มล้างการปกครองไหมแค่เฉพาะล้มล้างการปกครองกับทุจริตคอร์รัปชันเป็นเงื่อนไขในการรัฐประหารตลอดระยะเวลา 15-16 ปี 15-16 ครั้งที่ผ่านมาตลอด 92 ปี นั่นหมายความว่า สถานการณ์ตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประเทศมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะ 1 การรัฐประหาร 2 พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองซึ่งนิด้าโพลก็ทำโพลมาแล้วนะครับยืนยันว่าประชาชนเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะล้มรัฐบาลเศรษฐาทวีสินและประการที่ 3 นิติรัฐนิติธรรมซึ่งประชาชนก็คาดหวังว่านิติรัฐนิติธรรมเนี่ยจะมาแก้ไขปัญหาได้แต่ทั้ง3ประการ มันเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจ ให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน